มาดู part 4 นะครับ grammar นะครับ ข้อ 21 In order to reduce stress เพื่อที่จะลดความเครียดนะครับ stress ก็คือความเครียด For school children สำหรับนักเรียนในโรงเรียนนะครับ school children ก็คือนักเรียนในโรงเรียน And provide more recreational activities แล้วก็ provide ซึ่งแปลว่าจัดหาให้นะครับ แล้วก็จัดให้มี activities ก็คือมีกิจกรรมนะครับ กิจกรรมที่เป็น recreational recreation ธรรมดาก็แปลว่ากิจกรรมประเภทสันทนาการนะครับนะประเภทที่มันบันเทิงนิดหน่อย recreational ก็คือเกี่ยวกับสันทนาการที่มันไม่เครียดนะครับว่าง่ายๆ ให้ไม่เครียดให้มันมากขึ้นนะครับ ให้มัน more ให้มันมากขึ้น ลักษณะของการทำ grammar ในลักษณะนี้เนี่ยนะครับนะเพื่อที่จะลดความเครียดนะครับ reduce stress เพราะตรงนี้เนี่ยนะครับนะข้อ 21 เนี่ยนะครับนะต้องทำยังไงก็ได้ตรงนี้ให้มันลดความเครียดนะครับ เพราะว่ามันสอดคล้องกับข้างหน้า เพื่อให้มันเป็นประโยคเดียวกัน เพราะเนื้อความตรงที่ขีดเส้นใต้ก็ต้องเป็นการลดความเครียดครับ เพราะตรงไหนที่มันเป็นลดความเครียดใน choice A B C D ข้อนั้นก็จะเป็นคำตอบที่ถูกต้อง ข้อ A บอกว่า the government plans to add more academic courses เขาจะ add more academic academic ก็คือเกี่ยวกับการศึกษานะครับ การศึกษาก็คือที่มันไม่ตรงกับที่เขาพูด เพราะมันเชื่อมด้วย and นะครับสองข้างต้องสอดคล้องกัน ข้างขวามันเป็นกิจกรรมสันทนาการ ก็คือไม่ใช่เกี่ยวกับการศึกษา เพราะข้างซ้ายก็ไม่ควรจะเกี่ยวกับการศึกษา อันนี้มันบอกว่า add more academic courses ก็ต้องผิดครับงั้นข้อ A ถือว่าผิด ข้อ B บอกว่า most of the schools in Bangkok have enough seats in the canteen enough แปลว่าเพียงพอครับ เพียงพอนำหน้า noun ครับหน้า noun ก็คือ seat seat ก็คือที่นั่งนะครับ มีที่นั่งเพียงพอใน canteen ก็คืออาจจะเป็นลักษณะของโรงอาหารนั่นเอง ที่นั่งในโรงอาหารเพียงพอ ก็คงไม่เกี่ยวกับการลดความเครียดนะครับ เพราะฉะนั้นข้อ B ก็ไม่น่าจะถูกต้อง ข้อ C บอกว่า the Ministry of Education ก็คือรัฐมนตรีนะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับ education เกี่ยวกับการศึกษานะครับ ศึกษาธิการ เขาวางแผนครับ เขา plans to reduce the number of classes reduce ก็แปลว่าลดลงนะครับ plan to reduce วางแผนที่จะ